ค่ะเราก็แกะหอยเรียบร้อยแล้วนะคะ กิโลหนึ่งก็ได้ประมาณนี้นะคะ เรามาดูส่วน ผสมอื่นๆเลยนะคะ ก็จะมี พริกแกงแดงนะคะ วันนี้เราจะใช้กะทิกล่อง น้ำปลานะคะ แล้วก็วันนี้เราจะใช้น้ำอ้อยแท้นะคะ มีขมิ้น เดี๋ยวจะเอาขมิ้น โขลก ผสมกับพริกแกงนะคะ แล้วก็จะมี ยอดชะอม แล้วก็มี ใบชะพูหั่นฝอยนะคะ ใบมะกรูดอ่อนนะคะ เอาไว้แต่งกลิ่น วันนี้นะคะเราพิเศษก็คือ เรามีกุ้ง ปั่นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำผสมกับพริกแกงนะคะ เพิ่มความหอมแล้วก็ความนัวนะคะ เครื่องปรุงพร้อมนะคะ เรามาลงมือทำกันเลย เราก็เอาพริกแกงนะคะ เอาลงใส่ครกเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วย กุ้งป่นของเรานะคะ ใส่ไปสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเราตำผสมให้เข้ากัน กุ้ง เอากุ้งใส่ไปแล้วนะคะ เราก็ มีขมิ้นนะคะ ขมิ้นเดี๋ยวเราหักใส่ลงไป แง่งหนึ่งแล้วกันเนาะ ให้มันมีความ สีสันจะได้สดสวย เดี๋ยวเรามาตำให้เข้ากันเลยค่ะ พริกแกงเราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เราเอากุ้งแห้ง ปั่นแล้วก็ตำผสมลงไปแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแกงกันเลยค่ะ ค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ให้ร้อนนะคะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงที่เราตำไว้ ที่ผสมกุ้งแห้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลย ค่อยๆใส่หัวกะทินะคะ ลงไปคั่วให้มันหอมนะคะ ค่อยๆใส่แล้วก็ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ
ยิงแอร์ดรอปไปแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราจะเติมน้ำล้างครกนะคะ แล้วเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ จะเติมน้ำปลานะคะ ใส่สักประมาณนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะเติมไปชิมไปเนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลอ้อยนะคะ น้ำตาลอ้อยใส่ไปสักครึ่งก้อนก่อนนะคะ แล้วก็เรารอให้เขาเดือดจนน้ำตาลละลายแล้วเราก็ชิมรสดูอีกทีนะคะ สีสันสวยงามนะคะ ด้วยสีขมิ้นของเรา กลิ่นหอมมาก เดี๋ยวเรามารอให้น้ำตาลละลายก่อนนะคะ โอเค เดือดแล้วชิมแล้วนะคะ ขาดทุกอย่างเลยค่ะ โอเค ใส่ซุปก้อนลงไป1ก้อนนะคะ ตามด้วยน้ำตาลอีกครึ่งก้อนที่เรายังไม่ได้ใส่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาอีกเล็กน้อย โอเค นี่เราก็ชิมรสใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราให้ ซุปก้อนกับน้ำตาลเราละลายก่อนนะคะ ค่ะ ชิมรสได้ที่แล้วนะคะ เราก็เอา หอยขมนะคะ เทใส่ลงไปเลย หอยขม ใบชะพู ตามด้วย ใบชะอมนะคะ ใส่ไปหมดเลย เพื่อความหอมความ อร่อยของเรานะคะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ คนให้เขา จมนะคะ จมลงไปในน้ำแกงนะคะ ให้ดูดซับ น้ำแกงเครื่องแกงของเรานะคะ รอให้เขาเดือดอีกทีนะคะ เดี๋ยวเราจะ ฉีกใบมะกรูดอ่อนใส่ลงไปเพิ่มความหอมอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ ค่ะ แกงคั่วของเราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบมะกรูดอ่อนนะคะ ฉีกโรยโรยโรยลงไปเลยนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็เป็นอันเรียบร้อยค่ะ แกงคั่วหอยขมของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะคะ ดูว่าหน้าตาน่าทานขนาดไหนนะคะ ค่ะ เราก็มาตักลงจานกันเลยนะคะ แกงคั่วหอยขมของเรานะคะ เป็นแกงที่เข้มข้นมากนะคะ เพราะว่า เราได้ใส่ กุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งป่นลงไปในพริกแกงด้วยนะคะ จะทำให้ น้ำแกงของเขาเนี่ยเข้มข้นแล้วก็นัวมากเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาจัดให้เสร็จก่อนนะคะ เรียบร้อยค่ะ แกงคั่วหอยขมของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สีสันสดสวยจัดจ้านนะคะ หอมมากเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ช่องบัมคุกกิ้งนะคะ จะได้มีคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ เคล็ดลับเด็ดๆ มาฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ วันนี้ต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ